เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูนกับแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
ครับ
จากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ค่ะ ก็ส่งผลไปทั่วโลกเลยนะคะ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะวงการกีฬาค่ะ ไม่ใช่แค่ทาง NBA อย่างเดียวนะคะ ที่ต้องปวดหัวค่ะ ปรับเปลี่ยนตารางการแข่งขันนะคะ หรือว่าจัดหาสถานที่การแข่งขันที่กำลังจะดำเนินการอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ
ใช่
รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆค่ะ โดยเฉพาะค่ายรองเท้านะคะซึ่งตอนนี้ก็ต้องปรับเปลี่ยนแผนการตลาดกันให้วุ่นวายไปหมดเลยค่ะ
ใช่ครับ
และก็ปรับเปลี่ยนวันเวลาในการวางจำหน่ายด้วยค่ะ
ใช่ครับ
ดังนั้นค่ะวันนี้ค่ะพวกเราทั้งสองคนนะคะ จะนำเสนอรองเท้าค่ะ ที่คาดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะได้เห็นใน Disney World นะคะ ในการแข่งขันที่กำลังจะมีขึ้นเร็วๆนี้ค่ะ
ก่อนอื่นเนี่ยนะครับต้องขอบอกเพื่อนๆอย่างนี้ก่อนนะครับว่าในบรรดา 22 ทีมเนี่ยที่เข้าร่วมการแข่งขันใน Disney World เนี่ยสื่อเขาประเมินออกมาแล้วครับว่า
ค่ะ
77% เนี่ยของบรรดานักกีฬาทั้งหมดเนี่ยนะครับใส่ Nike กับ Jordan Brand ครับอีกที่เหลืออีก
อืม
23% เนี่ยก็จะเป็นคละแบรนด์ครับไม่ว่าจะเป็น Puma ไม่ว่าจะเป็น Under Armour ไม่ว่าจะเป็น Adidas เนี่ยนะครับรวมถึงค่ายอื่นๆด้วยนะครับแล้วก็จะมีซูเปอร์สตาร์เพียง 5 คนเท่านั้นนะครับที่ไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นเควินดูแรนต์คนนี้ก็พักฟื้นนะครับไครีเออร์วิงครับคนนี้ก็เจ็บไหล่รวมถึงสเตฟเฟนเคอรีเครทอมสันแล้วก็เดริกโรส
ค่ะ อืม
3 คนนี้คือทีมของพวกเขาเนี่ยไม่ผ่านเข้าสู่เกณฑ์การแข่งขันใน Disney World ครับแต่ก็เชื่อว่ารองเท้าของพวกเขาเนี่ยทั้ง 5 คนที่มี signature shoe เนี่ยก็น่าจะมีนักกีฬาคนอื่นๆของค่ายเดียวกันนะครับอย่าง
ค่ะ
Nike เนี่ยก็เอามาใส่ครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ
เราเริ่มกันที่ค่ายไนกี้ก่อนเลยนะคะ แน่นอนค่ะ เราต้องเริ่มกันที่ตัวพ่ออย่าง lebron james เลยค่ะ เขาก็มาใน lebron 17 เป็นรองเท้ารุ่นปัจจุบันค่ะที่เขาใส่มาโดยตลอดทั้งฤดูกาลนะคะ รองเท้าที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยี แล้วก็ระบบรองรับการกระแทกไม่ว่าจะเป็น Max Air ค่ะในช่วงส้นเท้า รวมถึง Zoom Air ช่วงด้านหน้า แอร์เต็มเท้าเลยนะคะ ขึ้นรูปรองเท้ากันด้วยความร้อนกระชับข้อเท้า และก็มีความทนทานสูงมากค่ะ ก็ต้องมารอชมกันนะคะมินเอว่าเขาจะขนไปกี่คู่กี่สีค่ะ และในช่วง Play Off เนี่ยเขาจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้กับแฟนๆรองเท้าของเขาบ้างค่ะ
เราไปต่อกันที่ยานิส อันเตโตคุมโปครับชาวต่างชาติคนแรกนะครับที่มีรองเท้า signature shoe ของ Nike เป็นของตัวเองครับเขาน่าจะมาใน
อืม
Nike Zoom Freak 1 ครับแล้วก็ตามด้วย Nike Zoom Freak 2 ครับอย่างที่เราเห็นในสื่อออนไลน์ครับที่มันหลุดออกมาเนี่ยแหละอันนี้เนี่ยนะครับเขาอาจจะเอาไว้ใส่ใน
อืม
Playoff ครับสำหรับ Zoom Freak 2 เนี่ยนะครับสีที่พวกเราได้เห็นเนี่ยก็จะเป็นโทนสีเขียวครับเข้ากับสีหลักของทีมตัวเองครับดูแล้วก็น่าจะเตรียมใส่แข่งในบ้านเนี่ยแหละครับแต่ในเมื่อมันใส่แข่งในบ้านไม่ได้เนี่ยก็มาใส่แข่งใน Disney World Show ไปก่อนครับหลักๆเนี่ยนะครับด้านหลังของรองเท้าเนี่ยก็จะมีลายแบบซิกแซกครับเป็นสไตล์ของการเล่น Euro Step ที่แข็งแกร่งของตัวเองเนี่ยแหละครับพร้อมกับคำว่า Freak ครับที่ส้นรองเท้าด้านล่างและจุดเด่นอีกข้อครับนั่นก็คือบริเวณพื้นรองเท้าครับจะมีชื่อพ่อชื่อแม่ของเขารวมไปถึงชื่อพี่น้องทุกคนอีกด้วยครับ
เราไปต่อกันเลยนะคะ เราไปต่อกันที่พอจอชค่ะ เขาก็น่าจะมาในรุ่น PG4 ค่ะ ทรงที่ไม่หุ้มข้อนะคะ ที่ดีไซน์ให้พอจอชโดยเฉพาะค่ะ ให้เบาสบายค่ะ โดยมาพร้อมกับระบบลดแรงกระแทกนะคะ Nike Air ค่ะ แบบเต็มความยาวเท้าทำให้นุ่มและสปริงตัวได้ดี จุดเด่นอีกข้อหนึ่งของรุ่นนี้ก็คือมีซิปรูดปิดเชือกนะคะ ยิ่งทำให้ล็อกกระชับเท้ามากขึ้นค่ะ ดูแล้วเนี่ยพอจอชเนี่ยน่าจะขนมาหลายสีแน่นอนเลยค่ะรอติดตามชมกันค่ะ
รอดูกันครับ ทีนี้เราไปต่อกันที่ค่าย Air Jordan ครับ อันนี้ก็ยังคงอยู่ในเครือของ Nike เนี่ยแหละครับ
ค่ะ
เราไปเริ่มกันที่ Russell Westbrook ครับ หัวหอกของค่าย Air Jordan เนี่ยแหละครับสำหรับ Russell Westbrook เนี่ยนะครับ ก็น่าจะมาใน Jordan Why Not 0.3 ครับ กับธีมที่เรียกว่า Primary Colors ครับ จริงๆ แล้วรุ่นนี้นะครับตั้งใจจะเปิดตัวในช่วงเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ครับ รุ่นนี้จะเอาสีที่สะท้อนการเล่น NBA ของ Russell Westbrook มาตั้งแต่ draft เลยนะครับเนี่ย เป็นโทนสีเหลืองเขียวครับ สื่อถึงการ draft โดย Seattle Supersonics ครับ แม้จะไม่ได้เล่นให้กับทีมก็ตามเนี่ยนะครับ แล้วก็ต่อด้วยโทนฟ้าส้มครับกับ OKC เนี่ยแหละครับ และในช่วงท้ายของรองเท้าเนี่ยก็จะเห็นเป็นสีแดงดำนั่นก็คือ Houston Rockets ในปัจจุบันเนี่ยแหละครับ ที่เหลือมารอชมกันครับว่าตัว Russell Westbrook เนี่ยจะใส่ตั้งแต่ 8 เกมแรกเลย หรือว่าจะรอเก็บไว้ใส่ใน Playoff และผลงานของเขาเนี่ยจะเป็นยังไง จะพา Houston Rockets เนี่ยไปถึงไหน อันนี้น่าสนุกมากๆครับ
พอพูดถึงค่าย Air Jordan นะคะ ก็ต้องพูดถึงสตาร์หลักทั้ง 4 คนเลยค่ะ อย่าง Zion Williamson Jayson Tatum แล้วก็ Rui Hachimura ทั้ง 3 คนเนี่ยจะมาใน Air Jordan 34 PE ค่ะ หรือว่า Player Exclusive ซึ่งตลอดฤดูกาลเนี่ยพวกเขาทั้ง 3 ก็ใส่ Air Jordan 34 นะคะ ในธีมสีที่หลากหลายมาโดยตลอด แต่ใน Disney World เนี่ยอย่าง Rui Hachimura ก็จะมาในธีม Multiracial ค่ะ เป็นการผสมผสาน 2 สัญชาติจากญี่ปุ่นแม่ของเขา และเบนินประเทศในแอฟริกาของพ่อของเขาค่ะ ลวดลายสีสันเนี่ยก็จะเป็นแบบญี่ปุ่นนะคะ ผสมกับแอฟริกาไม่น่าเชื่อเลยค่ะ ว่าจะออกมาได้ลงตัวแล้วก็สวยงามได้ขนาดนี้นะคะ
จริง ในขณะที่ Jayson Tatum เนี่ยนะครับก็จะมาในจอแดน 34 ครับ แต่คาดว่าน่าจะมาในเวอร์ชัน Welcome to the Zoo ครับ
นี
อันนี้เป็นการระลึกถึงความสุขในวัยเด็กครับ
่
ที่เขาได้ไปสวนสัตว์ครับ ตอนที่เขาเติบโตมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยแหละครับ จุดเด่นของรองเท้าเนี่ยนะครับก็จะมีลวดลายของบรรดาสัตว์ต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นเสือดาว เสือโคร่ง มีลายยีราฟ มีเขี้ยวหมีครับ บริเวณส้นเท้าเนี่ยก็จะมีเขียนคำว่า Welcome to the Zoo ครับ ส่วนด้านในลิ้นรองเท้าเนี่ยนะครับก็จะมีชื่อเล่นของลูกชายเขาด้วยครับ ที่ชื่อว่าน้องดิวส์ครับ คนนี้เนี่ยเป็นขวัญใจของทุกคนในทีม Boston Celtics เขียนอยู่ด้วยนะครับเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นแบบว่าสุดยอดมากๆฮะทีนี้ครับว่าที่ซูเปอร์สตาร์ของค่ายอีกหนึ่งคนครับนั่นคือ zion williamson ครับ คนนี้ก็จะมาในจอแดน 34 เช่นเดียวกันครับ แต่รุ่นนี้เนี่ยครับจะมีน้องชายของเขาครับที่ชื่อว่าโนอาครับเป็นคนช่วยดีไซน์ครับ โดยเป็นสไตล์ที่ได้มาจากการวาดดินสอสีเนี่ยแหละครับไม่ว่าจะเป็นกล่องไม่ว่าจะเป็นตัวรองเท้าเองเนี่ยนะครับ เห็นปุ๊บเนี่ยก็จะรู้เลยว่ามาจากการขีดขีดเขียนเขียนดินสอของเด็กๆเนี่ยนะครับน้องของเขาที่ชื่อว่าโนอาเนี่ยนะครับเป็นลูกของพ่อเลี้ยงกับแม่ของเขาเนี่ยแหละครับอายุห่างกัน 13 ปีนะครับโนอาเนี่ยก็อายุประมาณ 7 ขวบครับซึ่งไฮไลท์ของรองเท้าเนี่ยก็จะอยู่ที่พื้นด้านในครับที่ข้างซ้ายเนี่ยเขียนว่า To Zion ครับก็ประมาณว่าถึงพี่ Zion ด้วยความรักจากน้องโนอาอะไรประมาณอย่างนี้เลยครับ
น่ารักนะคะและก็แน่นอนค่ะ สุดหล่อลูคาดอนชิค่ะ นักกีฬาคนดังของค่าย Air Jordan เจ้าตัวเนี่ยก็ได้โพสต์รองเท้าของเขาที่จะใส่แข่งใน Disney World เรียบร้อยค่ะ ก็จะเป็น Jumpman Diamond Low Player Exclusive สีน้ำเงิน Royal Blue ค่ะธีมเดียวกับสีหลักของทีม Mavericks นั่นเองค่ะ พร้อมกับโลโก้ Jumpman สีทอง และก็โลโก้ลูก้าเองบริเวณที่ลิ้นรองเท้าด้านนอก มาถึงตรงนี้แล้วค่ะโหรองเท้านี่หลากหลายมากเลยนะคะ และสวยงามมากเลยค่ะ
สวยจริง
สงสารคนข้างๆจริงๆเลยค่ะทำคอนเทนต์ไปทำวิดีโอไปเนี่ยน้ำลายก็คงหกแล้วค่ะ แต่ต้องแสน sub ก่อนนะ อันไหนขอไลค์หน่อยสิขอไลค์
Air Jordan
ขอ sub ด้วย โอ้โห
นี่
ช่วยมินเอหน่อยนะคะ
อีกสัก3 ปี ทีนี้เรามาดูของค่ายอื่นกันบ้างนะครับ เริ่มกันที่ UA ครับ Under Armour ครับ แน่นอนครับว่าหัวหอกของค่ายเนี่ยอย่าง Stephen Curry เนี่ยทีมของพวกเขาเนี่ยไม่ผ่านเกณฑ์เข้ารอบมาสู้ศึกใน Disney World นะครับ เนื่องจากทีม Warrior ในฤดูกาลนี้เนี่ยย่ำแย่ที่สุดของฤดูกาลครับ ดังนั้นเนี่ยหัวหอกของค่ายในตอนนี้เนี่ยก็ต้องเป็นโจเอล เอมบีดครับจอมเกรียนขวัญใจของ Sixers เนี่ยแหละครับ ตัวเขาเนี่ยนะครับเซ็นสัญญาร่วมกับค่าย UA เนี่ยในช่วงปี 2018 ครับ พร้อมกับเตรียมออกรองเท้า signature ของตัวเองนะครับ แม้จะยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการเนี่ย แต่มันก็มีภาพหลุดออกมาบ้างในช่วงที่ผ่านมาครับ เรียกว่า Embiid 1 ครับ โอ้โห จะมีหน้าตาและสีสันประมาณนี้ฮะสำหรับรายละเอียดปลีกย่อยของรองเท้าคู่นี้เนี่ยนะครับ เรายังไม่ค่อยมีข้อมูลมากมายครับ เรามารอติดตามกันว่าสีสันเนี่ยมันจะเป็นไปตามอย่างที่หลุดออกมาหรือเปล่า หรือว่ามันจะมีสีอื่นที่มันหลากหลายมากกว่านี้ เดี๋ยวเรามาติดตามกันครับว่าโจเอมบีเนี่ยใน 8 เกมเนี่ยเขาจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์พวกเรา และในเพลย์ออฟเนี่ยเขาจะเปลี่ยนอีกหรือเปล่า อันนี้เรามารอติดตามกันครับ แต่เชื่อว่าคนนี้เนี่ยไม่มีอะไรที่แบบธรรมดาแน่นอนครับเรามารอดูกันเลยฮะ
ไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะ เราไปต่อที่ค่าย 3 ขีดค่ะ นั่นก็คือ Adidas นะคะ และสตาร์ตัวหลักของค่าย 3 ขีดค่ะ ที่จะเข้าร่วมทำการแข่งขันครั้งนี้ก็แน่นอนค่ะ MVP James Harden เขาก็น่าจะมาใน Harden Volume 4 ของเขานะคะ ส่วนจะเป็นสีพิเศษแค่ไหนเนี่ยเรามารอชมกันค่ะ ตามด้วย Damian Lillard ค่ะ ก็เช่นเดียวกัน ก็น่าจะยังคงเป็น Dame 6 ค่ะ ก็น่าจะมาในสีใหม่ๆค่ะ และก็อาจจะมีคำมีลาย มีสี หรืออะไรก็ตามค่ะ ที่เกี่ยวกับการรณรงค์เรื่องคนผิวสีก็เป็นได้นะคะ และสุดท้ายค่ะกับ Donovan Mitchell ค่ะ ที่น่าจะมาใน Don Issue 2 ค่ะ ที่คาดว่าจะวางขายช่วงเดือนสิงหานี้นะคะ เจ้าตัวเนี่ยอาจจะใส่ตอนช่วงเข้า Play Off ก็เป็นไปได้ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นที่จับมือร่วมกับบริษัท Crayola ค่ะ เป็นบริษัทที่เชี่ยวชาญทางด้านอุปกรณ์ศิลปะนะคะ โดยเฉพาะพวกดินสอสีหรือว่าจะเป็นปากกาสีค่ะ ดังนั้นเนี่ยรุ่นนี้ของมิเชลเนี่ยจึงมาในธีมสีสันแนวการ์ตูนซะส่วนมาก
เราไปต่อกันที่พูม่าครับ
ค่ะ
ค่ายนี้ก็เป็นอีกหนึ่งค่ายครับที่พยายามเข้ามาแย่งส่วนแบ่งการตลาดของกีฬาบาส NBA ในปัจจุบันเนี่ยแหละครับ โดยใน Disney World เนี่ยครับก็จะนำโดย draft อันดับหนึ่งครับอย่างเรียงเรเอตันครับคายคูสมาครับรูดี้เกย์แดนนี่กรีนเคนดริกนันเดริกโจนส์จูเนียร์รวมไปถึงมาคัสสมาร์ทด้วยครับพวกนี้นี่คือหลักๆนะครับในสังกัดพูม่าซึ่งคาดว่าพวกเขาเนี่ยนะครับก็น่าจะมาในโมเดล Sky Dreamer ของค่ายเนี่ยแหละครับโดยรุ่นนี้เนี่ยนะครับจะเป็นทรงข้อสูงครับมีสายรัดบริเวณข้อเท้าทำให้กระชับมากขึ้นครับออกเป็นแนวย้อนยุคนิดๆนะฮะและก็น่าจะมาเป็นเวอร์ชั่นพิเศษครับ Trevor Project ครับที่ทางค่ายพูม่าเนี่ยคอยช่วยสนับสนุนบริจาคเงินมาโดยตลอดเลยครับ สำหรับ Trevor Project เนี่ยนะครับคือองค์กรที่ตั้งขึ้นมาเพื่อเน้นป้องกันการฆ่าตัวตายของกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศครับหรือว่ากลุ่มที่เรียกว่า LGBTQ เนี่ยแหละครับก็เชื่อว่านักกีฬาที่สังกัดในค่ายพูม่าเนี่ยครับก็น่าจะใส่รุ่นนี้ส่วนสีสันหรือว่าอะไรเงี้ยก็อาจจะมีสลับหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปเนี่ยแหละครับเรามารอชมกันครับ
และเราก็มาปิดท้ายกันด้วยค่ายนี้เลยค่ะ New Balance ค่ะ และแน่นอน star ของค่ายเนี่ยก็คือ Kawhi Leonard นะคะ ที่น่าจะมาใน The Kawhi One ที่ทาง New Balance เนี่ยจัดเป็น Signature Shoe ให้กับ Kawhi ค่ะ ใส่เปิดตัวไปแล้วในช่วง All Star ที่ผ่านมา และก็มีสีสัน และก็มีธีมใหม่ๆออกมาเรื่อยๆเลยนะคะ ซึ่งใน Disney World เนี่ยเราน่าจะเห็นเขาใส่ Kawhi One นี้แน่นอนค่ะ ส่วนจะเป็นสีพิเศษอะไรหรือไม่อันนี้มารอชมกันค่ะและอีกคนหนึ่งของค่ายนี้ค่ะ ก็คือเดชอนเต้เมเร่ที่น่าจะมาใน Omni One นะคะ ที่คาวายเนี่ยใส่เปิดตัวกับค่าย New Balance ไปแล้วค่ะ แต่ด้วยความที่คาวายเนี่ยมี Signature Shoe ของตัวเองไปแล้วเนี่ยรองเท้าคู่นี้ก็เลยจะให้เดชอนเต้เมเร่ใส่นะคะ ซึ่งสวยงามมากจริงๆค่ะ เขาน่าจะมาในเวอร์ชัน First Light ค่ะ สีพิเศษที่ทำขึ้นให้กับเมเร่โดยเฉพาะค่ะ เป็นธีมสีพระอาทิตย์ขึ้นกับพระอาทิตย์ตกค่ะ โอ้โห สวยงามมากจริงๆนะคะ และนี่ก็คือ star หลักๆ ค่ะ กับรองเท้างามๆค่ะ ที่พวกเราน่าจะได้เห็นในการแข่งขันที่กำลังจะมีขึ้นที่ Disney World นะคะ วันนี้ค่ะขอลาไปแค่นี้ก่อนละกันค่ะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยคนข้างๆตัวนี้น้ำลายหกแย่แล้วค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ชอบคู่ไหนกันบ้างคะ คอมเมนต์ลงมาคุยกันด้านล่างเลยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับ NBA นะคะ อย่าลืม subscribe ที่โลโก้ NBA Mania ตรงกลางนี้เลยค่ะ นึกถึง NBA นึกถึง NBA Mania นะคะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามชมพวกเราทั้งสองคนค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ